เลยครับเอาเลยนี่ได้แล้วได้แล้วโอ้
เอาไหม ราดหน้าแป้งชัก
อุ้ยหลุดมือ
ไหนอ่ะ
นี่นะครับตอนนี้
ครับ นี่เสียบแล้วนะ
นี่รออีกแป๊บหนึ่งนะอันนี้ราดหน้าแป้งชักหรือเปล่า <laughs> หยอกหยอกหยอกนะ
อืม
นี่ครับ สวัสดีครับ puklak channel นะ puklak channel คลิปนี้พามาดูร้านนี้เลยโหนี่นะให้ดูบรรยากาศนะคนลุมคนลุมนะครับ แต่ดูกระทะนะเดี๋ยวไปดูว่าพ่อค้าเขาขายอะไรบ้างนะครับ นี่เลยนะครับโหนี่ให้ดูกระทะก่อน โหอันนี้ กระทะหรือกระมัง <laughs> ใหญ่มากนะพ่อค้าสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับอันนี้มีอะไรบ้างครับเนี่ย
ราดหน้ากับกระเพาะปลาครับ
ราดหน้ากับกระเพาะปลานะครับนี่นะ โหให้ดู
นี่ติดไฟเลย
นะครับพิกัดนะครับ อ่าตอนนี้ puklak channel เราอยู่ที่ อ่าเปิดท้ายมขนะครับจังหวัดขอนแก่นนะครับ นี่อันนี้อันนี้เป็นราดหน้านะครับแล้วก็ด้านนี้นะครับนี่นะด้านนี้เป็นกระเพาะปลานะครับดูให้ดูกระทะนะครับ อือหือ
ของที่เส้นใหญ่เนาะ
นี่นะ กระเพาะปลากับราดหน้าหมูหมักนะครับ นี่สามารถสั่งแก๊ปได้นะถ้าเกิดใครมาเที่ยวนะครับก็ส่วนราคาอยู่ที่ห้าสิบบาทนะครับ อ่ามีกรอบหกสิบบาทนะครับ
กะละมังนะครับ
นี่นะ
นี่นะครับ
ยังใหญ่ยังใหญ่อะกระทะ
อันนี้ด้านหลังกำลังจะทำทำใหม่ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้โหนี่ทำไม่ได้หยุดเลย
อืม
อือหือ
นี่เป็นกระเพาะปลานะครับ
เอาไม่ใช่กระเพาะรักเธอเหรอ
ก็ได้นะ
<laughs>
กระเพาะปลาขายเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบบาทครับพี่ ห้าสิบบาท
นี่ห้าสิบบาทนะครับ
ห้าสิบบาทหกสิบบาทใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นี่ให้ดูนะแบบ
โอ้ยลงผักอีกแล้ว
นี่นะโอ้โหนี่กระทะยักษ์กระทะยักษ์
เดี๋ยวเราพาไปดูเส้นกันนะ
นี่นะเดี๋ยวผมพาไปดูข้างหลังร้านนะครับ
นี่เขาทำกันตรงนี้
นี่นะทำทีสองกระทะสองอย่างนะครับ กระทะยักษ์นะครับโอ้โหอันนี้ใช้หมูวันหนึ่งกิโลครับเนี่ย
มันสามสิบครับ
ประมาณสามสิบโลนะครับ
ประมาณ โดยประมาณ ถ้าฝนไม่ตกนะ
ถ้าฝนไม่ตกนะครับ
ถ้าฝนไม่ตก
ถ้าฝนตก
แล้วถ้าฝนตกนะครับ
ห้าโลก็ไม่ถึงครับ
ห้าโลก็ไม่ถึง
<laughs> ถ้าฝนตกนะห้าโลก็ไม่ถึงนะ
เป็นเรื่องธรรมชาตินะครับ
ผู้รับเหมาครับ
ผู้รับเหมา มาดูการทำราดหน้านะครับ
แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็เช่นเคยนะเราก็มากับ
มานะ
พี่หนุ่มเมืองชลนะครับฝาแฝดปักหลัก Channel นะครับ
สวัสดีครับ
แล้วก็น้องใหม่ของเรานะครับนี่เลยนะน้องก๊อฟนะครับ
ครับ
street food Thailand
ล็อก street food ครับใช่ครับ
เจ้าถิ่นเจ้าถิ่นน้องก๊อฟนะครับ
นะครับ นี่นะเดี๋ยวน้องก๊อฟก็จะเดินสายกับเราบ่อยๆเลยนะครับเร็วๆนี้นะคอยติดตามผลงานพวกเรานะครับ
เราไปไหนเราต้องมีเจ้าถิ่นนะพาไปนะหมายไปไม่เป็น
นะร่วม ใช่
รวมกันมันกว่า
รวมกันมันกว่าครับ
นะ
แยกกันเป็นไง
ตาย
ตาย
<laughs> รวมกันมันกว่านะ
เดี๋ยวรอสักครู่
นี่เดี๋ยวรอสักครู่นะกวนกวนน้ำก่อนนะ
เดี๋ยววันนี้ผมก็มาคุณอานะนี่
นี่อันนี้พี่เขากำลังตีแป้งอยู่นะครับนี่เดี๋ยวเรามาดูทางนี้นะครับนี่อันนี้กำลังกำลังเขาเรียกตีแป้งนะครับแบบนี้นะอันนี้เป็นแป้งอะไรเอ่ย
เป็นแป้งเป็นแป้งสูตรของเราเองนะครับ
เป็นแป้งสูตรของทางร้านนะครับอ่านี่นะนี่นี่กำลังจะเอามาลงแล้วนะ
ที่ยังหนืดไม่พอใช่ไหมครับ
ใช่ครับ หนืดมากก็ไม่ดีครับ
หนืดมากก็ไม่ดีหนืดน้อยไปก็ไม่ดี
อ๋อ
ต้องพอดีพอดี
เราให้มันหนืดพอดีพอดีแล้วหนืดแบบไหนนะครับหนืดหนืดแบบพอดีพอดีอ่ะ
ต้องลองทานดูนะครับ
<laughs> เราลองทานแล้วนะ
จะออกร้านได้ไหมเนี่ย
<laughs> นี่อันนี้เป็นการตีแป้งนะครับ
ดูลีลาคนโยกแป้ง
นี่นะ
เอาเรื่อยๆเลย
ลูกลูกค้าเข้าตลอดเลยนะ
ขายดีมากร้านนี้
วันนี้เงียบนะครับ
วันนี้เงียบใช่ไหม
อ๋อวันอ๋อวันนี้วันนี้เงียบแล้วนะ <laughs>
ร้านนี้ใหญ่ทุกทุกอันเลยครับ
ใหญ่ใหญ่ทุกอย่าง
ใหญ่ ใหญ่ทุกอย่างนะร้านนี้
เมียไล่ลงบ่อยนะ
เรียนได้ลงป่ะ
<laughs>
อืมมาแล้ว
นี่นะเดี๋ยวให้ ดูบรรยากาศการขายในด้านหน้านะครับนี่นะ นี่อันนี้จัด จัดถุงนะลูกค้าสั่งสั่งเยอะนะครับ
ได้นะครับ
นี่อ๋อสามารถอ่านั่งทานด้านหลังนี้ได้ด้วยนะครับนี่นะด้านหลังก็จะมีเป็น ที่ให้นั่งทานได้นะครับ
ด้านข้างฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้เลย สวัสดีครับ ห้าสิบครับ
สำหรับอ่าราดหน้าก็จะมีสองเส้นนะจะมีเป็นเส้นใหญ่เส้นใหญ่แล้วก็อ่าเส้นหมี่นะครับ
ขาวหมูกรอบ แป้งไม่ใส่เหรอ อ๋อ
ต้องใช้เวลานิดนึงใช่ไหม
มันง่ายไหม
มันจะง่ายแต่ก็ไม่ง่าย
รอหมูสุกอยู่ในตัวนะ
นี่ใช้เวลากี่นาทีครับเนี่ย ห้านาทีเหรอ
ประมาณสิบนาทีอยู่ สิบนาที
สิบนาทีอยู่
ด้านหน้าเส้นหนึ่ง
มีกรอบใช่ไหมครับ ครับผมหกสิบครับ
นี่นะลูกค้าลูกค้าซื้อไม่หยุดเลยนะ
หรือแบบใส่ใส่ถ้วยไปเลยเหรอ
อ๋อมีมีแบบถ้วยพร้อมทานด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ ทานไปเลยนะพี่เนาะ ใช่ครับทานด้านหลังนี่แหละ อ๋อนั่งทานด้านหลัง
ด้านด้านหลัง
เราคือสามารถนั่งทานได้เลยนะครับพี่ลูกค้านั่งทานเลย
อือหือ นี่นะครับให้ดูนี่น่าทานมากเลยนะครับเอาลูกค้าคอยแล้ว
ก็ไปเก็บด้านนั้นเลยครับ
นี่นะช้อนตะเกียบหยิบได้เลยนะครับ
แล้วก็สามารถปรุงเครื่องได้เลยนะครับนี่นะ ขออนุญาตถ่ายเลยนะครับ
นี่นะ
ครับ นี่เสียบแล้วนะ ครับ
นี่รออีกแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวรอหมูสุกก่อนนะ
นี่ต้องมืออาชีพ ยังไม่
นี่นะลูกค้าเข้าไม่หยุดจริงๆนะร้านนี้นะครับ
เนี่ยแก๊สหนีแล้วนะ
อือหือ
ครับผม
มาก
สองถ้วยนั่งรอเลยครับ นั่งรอด้านหลังเลยจัดการให้ ไหนอ่ะ
นี่นะครับตอนนี้ พร้อมแล้วนะครับอืม โอ้โหนี่เดี๋ยวเดี๋ยวนะ อันนี้เอาเอาเลยครับเอาเลยนี่ได้แล้วได้แล้วโอ้โห
เอาไหม
นี่ให้ดูลีลาดูลีลา <laughs> อืม
นี่เริ่มหนืดแล้วอืม
อันนี้อันนี้ราดหน้าแป้งชักหรือเปล่า <laughs> หยอกหยอกหยอกนะ
นี่เดี๋ยวฝาดไปข้างหน้าทำไงแล้วหน้าแป้งชัก
อุ้ยหลุดมือ
อุ้ย
เซ็งเลยไม่ได้ช็อตนี้เลยเต็มเลยเลย
ไปนะอือหือ
อ๋อ นี่หนึ่งแล้ว ทีนี้ รอด้านหน้าเลยพี่
อันนี้ด้านหน้านะครับ
ได้
อือหือื
อ ม
นี่ครับอือหือ
นี่นะ
นี่เทใหม่ๆเลยนะ
นี่นะครับ สดสดใหม่ๆนะ
คุณน้องเอาเลยนะ
มีกรอบค่ะ
ใส่ถุง
มีกรอบกลับบ้านใส่ถุงนะครับ
ครับ ร้อยครับ
นี่เสร็จเรียบร้อยนะครับ
ไวมากนะ พ่อค้า
โอเคครับคลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด
ครับ
subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะนี่นะ เดี๋ยววันนี้ไปก่อนนะครับ พ่อค้าขอบคุณมากนะครับ
ครับผมเช่นกันครับโชคดีครับบ๊ายบาย
นี่นะอันนี้พ่อค้าอันนี้ร้านชื่ออะไรครับเนี่ย
อ่า เอ่อเฮียโจ้ครับ
เฮียโต้นะครับ
เฮียโจ้โจ้เฮียโจ้เฮียโจ้
อ๋อเฮียโจ้เฮียโจ้นะครับ
ราดหน้าเปิดท้ายมาขอ
อ่าราดหน้าเปิดท้ายมขอนะครับ
ร้านนี้เด็ดมากนะร้านนี้
นี่ อ่าเฮียมีเบอร์ติดต่อไหมครับ
เอ่อศูนย์แปดแปดครับ
ครับ
เบอร์ติดต่อนะ
สองสองห้า
สองสองห้า
หกเจ็ดแปดเก้า
หกเจ็ดแปดเก้านะครับนี่เลยนะเบอร์ตามนี้นะครับอยากรู้อยากทราบข้อมูลนะติดต่อเฮียโจ้เองเลยนะครับ
ยินดีครับยินดีขอบคุณมากครับ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมและก็ติดตามนะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์
ขอบคุณมากครับ
เป็นกำลังใจให้ปักหลัก Channel ด้วยนะครับ
ที่หนึ่งถุงเนาะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณขอบคุณครับ ห้าสิบครับ